สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับสำหรับคลิปนี้พี่กิตก็จะมารีวิวรถเหล็กมาจอเร็ตครับ ซึ่งรถที่พี่กิตนำมาให้ดูในวันนี้ก็คือ Audi R8 นั่นเองนะ วันนี้พี่กิตนำมาให้ดู 5 สี 5 แบบครับ เป็นงานของมาจอเร็ตที่พี่กิตเก็บไว้นะนี่ครับ เดี๋ยวมาดูคันแรกเลยนะ นี่ครับเป็นคันสีเหลืองครับ Audi R8 มีตัวอักษร R8 อยู่ที่ด้านข้างตัวรถครับนี่ครับด้านหน้าก็จะมีโลโก้ของ Audi ครับอยู่ที่ฝากระโปรงนะกระจังหน้ารุ่นนี้ยังเป็น ไฟแบบ paint นะแบบแต้มสีครับนี่ตรงฝากระโปรงมีสีเทาๆแล้วครับนะนี่ครับแล้วก็มีสีเทาตรงด้านข้างนี่ครับ ด้านหลังก็มี paint ไฟท้ายมาให้ด้วยนะ แล้วก็มีโลโก้ Audi นะนี่ครับสวยทีเดียวครับคันสีเหลืองนะคันนี้ นะครับนี่ด้านล่างเขียนบอกไว้ครับ Made in Thailand Majorette นี่ครับ Audi นะนี่ Audi R8 อยู่ตรงนี้นะนี่ครับนี่บอกอยู่ตรงนี้เป็นแบบ โมเดลนี้เป็นแบบขันน็อตได้นะนี่ครับแกะโมได้นะครับนี่โมเดลรุ่นนี้นะ นี่นะครับ สีเหลืองนะนี่ใครมีสีนี้ก็เม้นมาคุยกันได้นะนี่ครับน่าจะคันสีเหลืองน่าจะอยู่ใน Limited Edition ด้วยนะ ซีรีส์1หรือซีรีส์2นะพี่กิตไม่แน่ใจครับ อ่ะมาดูคันที่2คันนี้เป็นสีแดงนะ นี่ครับ Audi R8 นะ นี่แบบขันน็อตนะครับแกะออกโมได้นะโมเดลนี้เดี๋ยวจะมีอีกแบบหนึ่งนะคนละโมเดลกับอันนี้นะครับ Audi R8 อันนี้จะเป็นคันสีแดงนะครับนี่ โลโก้ Audi ที่ตรงกระจังหน้าฝากระโปรงนะไฟหน้าแบบเป็น paint นะ paint สีเงินเงินครับกระจกมองข้างนะ นะด้านข้างก็มีแถบสีดำนะแถบสีดำตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็น ไฟท้ายนะนี่ครับ นี่สีดำๆก็ไฟท้ายแดงนะครับก็สีเดียวกับตัวรถไปเลย นะครับอีกคันหนึ่งก็เป็นคันสีแดงก็ สวยครับเก็บเข้าเซตกันนะ Audi R8 นะใครชื่นชอบ R8 ตัวนี้ล้อแม็กจะเป็นล้อเกลียวเล็กๆนะครับสีดำนะ คันแรกนี่เป็นล้อซี่ๆนะนี่ครับล้อก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับนี่อันนี้ก็เป็นล้อเกลียวนะ นี่นะนี่นะครับเดี๋ยวมาดูคันที่3นะ นี่คันที่3ครับคันที่3นี่น่าจะเปลี่ยน body กันแล้วนะ นี่ครับคันที่3นี่จะเป็นแบบย้ำหมุดนะครับนี่ body ก็จะต่างไปละแต่ยังเป็น Audi R8 อยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ Audi R8 นะครับ Audi R8 นะครับตัวนี้จะเป็นออกมาในแบบรถตำรวจดูไบนะ นี่ครับกระจังหน้านะแบบซี่ๆนะ ไฟหน้าเนี่ยโมเดลนี้จะเป็นแบบพลาสติกแล้วนะจะไม่เหมือนกับ2อันแรกครับตัวนี้ยังเป็น นี่นะครับ นี่เป็นไฟ paint นี่ก็เป็นเริ่มเป็นไฟพลาสติกละ นะครับเป็นไฟพลาสติกครับนี่เป็นรถตำรวจดูไบนะไซเรน สีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีลายของตำรวจดูไบนะครับนี่ลายของรถตำรวจดูไบครับดูไบ Police นะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นแบบซี่นะครับ สวยๆนะเป็นแบบ8ซี่8ก้านนะสีเงินครับ ด้านหลังก็จะมีสีเขียวตรงนี้นะแล้วก็ สัญลักษณ์ Audi แล้วก็ไฟท้ายนะครับนี่นะ โมเดลนี้มันจะต่างจากตอนแรกคือมันจะเป็นแบบย้ำหมดนะนะครับแล้วก็ ไฟหน้าเนี่ย มันจะเป็นพลาสติกนะโมเดลอันที่มาที่หลังเนี่ยโมเดลพลาสติกนะ ก็ด้านหลังจะต่างกันนะนี่ครับตรง โมเดลใหม่ตรงนี้มันจะไม่โค้งนะมันจะออกมาตรงๆแล้วก็มีแง่งตรงนี้นิดนึงโมเดลเดิมเนี่ยมันจะตรงมาแล้วก็โค้งๆนะครับนี่ ครับ คันที่3นี่เป็นตำรวจดูไบนะแจ่มเหมือนกันนะ Audi R8 ก็เท่นะ นี่คันต่อมานี่ก็ เป็นคันออกสีเหลืองเข้มกว่าอันแรกนะตัวนี้จะเหลืองเข้มกว่านี่เป็นโมเดลใหม่เหมือนกันนะ นี่ครับ Audi R8 นะครับแล้วก็ ไฟหน้าแบบพลาสติกครับกระจังหน้าโลโก้ของ Audi คันสีเหลืองครับคันนี้เป็นคันสีเหลืองเข้มๆนะ ล้อแม็ก8ก้านนะสีเงินครับแล้วก็ มีแถบสีเงินเงินตรงนี้ครับนี่นะสองข้างเลย นะครับดูแล้วเหมือนจะไม่ต่างนะแต่จริงๆแล้วคนละโมเดลกับ2คันแรกเลยนะครับ Audi R8 แจมแจมนะสวยครับนี่ นะอีกคันหนึ่งคันสีเหลืองนะ แล้วก็ คันล่าสุดนี่ก็พี่กิตได้มาเป็นคันสีดำครับ คันสีดำ Audi R8 ครับนี่ครับ Audi R8 นะครับคันสีดำเนี่ยครับก็ โมเดลใหม่ครับโลโก้ Audi แล้วก็ไฟหน้าแบบพลาสติกครับตัวนี้จะเป็นแบบเปิดประทุนด้วยครับนี่ครับ โอ้โหสองที่นั่งเปิดประทุนแจ่มเลยนะ นี่นะโอ้แล้วก็ล้อแม็กแบบใหม่ด้วยคันนี้นะ เป็นล้อแม็กขอบเงินล้อใหม่ของมาจอเร็ตด้วยนะ ปกติจะเป็นล้อซี่ๆครับรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นล้อ แบบขอบเงินขอบทองขอบสีต่างๆนะครับ คันนี้ก็เป็นออดี้เปิดประทุนแจ่มเลยนะครับพวงมาลัยซ้าย2ที่นั่งโอ้โหสวยครับ แบบเปิดประทุนนี้ก็สวยไม่เบาเลยนะใครชอบออดี้นี่ก็ไปเก็บไปตามหาเลยนะ นี่ครับพี่กิตก็ได้มา5คันแล้วนะหรือรู้สึกจะมีอีก แบบหนึ่งจะเป็นคันสีเขียวนะพี่กิตก็ต้องไปตามหานะครับ Audi R8 อย่างแจ่มเลยครับ ใครชอบ Audi R8 ก็ไปตามเก็บกันได้ครับงานมาจอเร็ตนี่แจ่มๆทั้งนั้นเลยครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยครับสำหรับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ